แถมติดหินก้อนเบิ่ม
ความพยายามของพ่อบ้านนะคะ
ได้เฉย
เฮ้ย ได้แล้ว <laughs> เห็นไหม นี่เราเลี้ยง มันเคยเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เอ้า
ไปแล้ว
ไม่ โอเค เอ้ย อย่าดิ้นดิ เอ้ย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  แย่ละ เดี๋ยวนี้ฉันจับปลาไม่แม่นนะ โอเคค่ะ ได้เลย วัน บ้านเรามี ตอนนี้มีสี่คน เราก็ต้อง
หนึ่งตัวเท่านั้นแหละ เอ๋อ
อ๋อ
อ๋อจะถ่ายรั่ว
อ้าว
ช่วยด้วย
ต้องซ่อมตะข่ายก่อนแล้ว <laughs> วัด มองหน้า คืออะไร
ทำมันเป็น
โอ้ เอาได้หนึ่งตัวก็หนึ่งตัว หรือจะเอาอีก เกาหัวแกวกแกวกโอเคค่ะ อุ้ย ยุง
ตอนนี้ทำอะไรครับ
โอ้ เชือกผูก เราต้องหาเชือกจริงๆด้วย เรากำลังจะ ซ่อม ตะข่ายเพื่อจับปลาให้ลูกกิน โอ้ย ตอนนี้เราเป็นเหยื่อแล้วครับ ดูสิครับ ยุงเต็มเลย มาดูว่าจะจับได้ไหม โอ้ เกือบสะดุดนะ เดี๋ยวไล่ให้ พ่อบอกว่าให้เรา ให้อาหารปลาแต่เรามาจับปลาซะงั้น ไม่มีหินได้ไหมเนี่ยสระน่ะ <laughs> อุ๊ย
แก่งหลานไม่ให้หลานลง จริงเลยมันก็เป็นสระดีๆนะ มันก็อยาก
ไหนล่ะไปทางนู้นเดี๋ยวอะไรให้ เฮ้ยทำไมมีแค่นี้อ้าวได้เสยกี่ตัว มันต้องช่วยกันไล่อย่างนี้แหละ
ตัวแค่นี้จริง
สามตัวอยู่ ว้า
แค่นี้ เราเลี้ยงมาเป็นเป็นปีแล้วนะ
จริงด้วย แล้วเราก็ได้สี่ตัวนะคะพ่อแม่ลูก เย้ นี่พ่อบ้านหาให้กิน
ยังไม่ให้ข้าวมันเลย
<laughs> ไปเราไปทำปลากันเถอะ บ้านเรามีเห็ดนะคะ
อือหือให้กระป๋องแทน
เห็ดหูหนู ไม่ได้มาวางนะมันเกิดกับตรงนี้นะ อือฮึ เนี่ยสามีอ่ะ เตะไปสวยเลย นะคะเราก็คงต้องเอามากินแหละ
ก็ใส่กับ ปลาไง
ใช่ใส่กับปลาเพราะเราจะนึ่ง ดูผักนะคะ กระเพรา กระเพรากระเพรา โอเค เก็บกระเพราไปด้วย แมว ฮัลโหล ออกกล้องหน่อยเต๊ะ นี่เห็ด กินปะ โอ้ได้กลิ่นปลาใช่ไหม ไปเร็ว โอเค เก็บ กะเพรา ไปนึ่งดีกว่า นึ่งปลา เมื่อกี้นะคะ ต้องวางเห็ดหูหนูกัน ช่วยเหรอเตะ มาช่วยเหรอ บางทีเราก็ได้เห็ด เห็ดโคนนะบางทีเราก็ได้เห็ดโคน นะ แต่วันนี้เราได้เห็ด หูหนูนะคะได้แล้ว ผัดกะเพรายุงเยอะมากเลยค่ะ แล้วไก่เมื่อกี้เนาะที่ให้ดู โอ้โห ลูกไก่ตกใจ ไก่แจ้นะคะก็ได้กินไข่วันนี้มีไข่ไหมพ่อ
ไม่มี
ไม่มี และไม่มีการตายของไก่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเอา อะไรไปนึ่งอีก จริงๆก็มียี่หร่านะแต่นี่ก็น่าจะเอาอยู่ เพราะเรามียอดผักไหมนะ มีส้มสา มะเขือนะคะ ไป ได้ละ เย่ ก็จะลืมนะเนี่ยเอาไป หมดแล้วนะคะ ขอเลี้ยงเพื่อได้ ตอนนี้นะ